สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับครูผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ EDUCA Cafe Podcast คุยกันภาษาครูครูกับดิฉันนิพาพรกุลสมบูรณ์ หรือครูนินะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องที่หนัก แต่ก็เป็นเรื่องสำคัญมากค่ะ เกี่ยวข้องกับผู้กำหนดนโยบายทางด้านการศึกษานะคะ แล้วก็การจัดสรรงบประมาณเพื่อช่วยเหลือโรงเรียน เป็นบทเรียนจากสหรัฐอเมริกาค่ะ เพราะว่าภายใต้สถานการณ์การถดถอยทางเศรษฐกิจที่จะเกิดจากผลกระทบของโควิด -19 จะส่งผลกระทบต่อโรงเรียนในอนาคตอย่างแน่นอนค่ะ บทความนี้นะคะ เราแปลและเรียบเรียงมาจาก How Districts States Can Survive the COVID-19 Recession จากเว็บไซต์ EdWeek โดยนักเขียนนะคะที่ชื่อว่า Darrell Burnett เผยแพร่เมื่อวันที่ 2 มิถุนายนที่ผ่านมาค่ะสหรัฐอเมริกานะคะมีการบริหารการศึกษาในรูปแบบที่แตกต่างจากประเทศไทยค่ะ เขามีรูปแบบการกระจายอำนาจ และแต่ละรัฐจะมีอำนาจเด็ดขาดในการจัดสรรงบประมาณ แล้วก็การใช้งบประมาณต่างๆนะคะ ความแตกต่างนี้อาจจะแตกต่างจากเราไปบ้าง แต่ก็เป็นบทเรียนที่สำคัญที่อาจจะทำให้ผู้กำหนดนโยบายของเราได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างจากการระบาดของโคโรนาไวรัสนะคะ ซึ่งถึงตอนนี้เนี่ยผู้นำในหลายประเทศรวมทั้งผู้นำเขตพื้นที่ต่างๆ ทางด้านการศึกษาของสหรัฐอเมริกากำลังเตรียมพร้อมที่จะรับมือกับมรสุมงบประมาณที่จะถาโถมเข้ามาค่ะ ในขณะที่พวกเขาจะต้องต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคนานาเพื่อให้โรงเรียนกลับคืนสู่ภาวะปกติได้ การดำเนินการเรื่องนี้เรื่องงบประมาณก็เป็นเรื่องที่ต้องเตรียมตัวค่ะบทเรียนจากภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกา คุณครูทราบไหมคะ ในเดือนกันยายน 2008 หรือพุทธศักราช 2551 มีเหตุการณ์ครั้งใหญ่ที่เราเรียกว่าเป็นการล่มสลายของธนาคาร The Lehman Brothers ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งใหญ่ของสหรัฐอเมริกาค่ะ สถานการณ์เหล่านั้นส่งผลให้การค้าขายและรายได้ลดน้อยลงมาก บีบบังคับให้เขตพื้นที่การศึกษาต่างๆ ต้องเลิกการจ้างงานครูไปมากกว่า 300,000 คนในช่วงเวลา 3 ปีต่อมา แม้ว่าจะผ่านไปกว่า1ทศวรรษแล้วนะคะ ระบบโรงเรียนของสหรัฐอเมริกาก็ยังได้รับผลกระทบต่อเนื่องมา และจำเป็นที่จะต้องยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเองค่ะในการถดถอยทางเศรษฐกิจอีกครั้งในครั้งนี้ ซึ่งเป็นผลกระทบจากโควิด -19 นักวิเคราะห์การเงินหลายท่านคาดการณ์ว่าภาวะถดถอยในครั้งนี้จะหนักหน่วงและยาวนานกว่าครั้งที่ผ่านมาค่ะ เมื่อผู้กำหนดนโยบายของรัฐต่างๆ ต้องตัดลดงบประมาณลงอย่างแน่นอน และแน่นอนสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบเชิงวิชาการในระยะยาวต่อนักเรียนในเขตพื้นที่การศึกษานะคะ เพราะว่าจะมีการเลิกจ้างงานบุคลากรแล้วก็ครู หลายๆโรงเรียนค่ะความตกต่ำทางเศรษฐกิจอย่างน่าใจหายที่จะเกิดขึ้นจากการขาดรายได้ ภาษีจากการค้าขาย แน่นอนว่าจะมีผลกระทบกว่า 6,000 เขตพื้นที่การศึกษา ซึ่งโดยส่วนใหญ่จำเป็นต้องพึ่งพิงงบประมาณเหล่านี้นะคะ นักวิเคราะห์งบประมาณทางด้านการคลังหลายคนคาดว่าในอีก 2 ปีข้างหน้า เขตพื้นที่การศึกษาจะสูญเสียรายได้ไปมากกว่า 2,000 ล้านเหรียญ และจะมีครูมากกว่า 300,000 คนต้องตกงาน เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงแล้วนะคะ แล้วก็ส่งผลกระทบต่อเขตอย่างใหญ่หลวงเลยทีเดียวค่ะ ไมเคิล กริฟฟิธ นักวิจัยอาวุโสทางด้านงบประมาณโรงเรียน และนักวิเคราะห์นโยบายของสถาบันนโยบายการเรียนรู้กล่าวว่าทำไมผู้คนจึงเรียกว่าภาวะครั้งนี้เป็นการถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งยิ่งใหญ่ จริงๆแล้วหลายๆคนไม่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นอีกแล้วในช่วงชีวิตของพวกเขาเหมือนกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา แต่ตอนนี้ด้วยผลกระทบจากโควิด -19 ทำให้เราต้องมารับศึกหนักกับภาวะถดถอยทางเศรษฐกิจนี้ มีผู้คนจำนวนมากทั้งในระดับรัฐที่จะต้องเผชิญกับภาวะถดถอยนี้ แล้วก็พบว่าบุคลากรส่วนใหญ่ไม่ได้มีประสบการณ์ร่วมในช่วงที่เกิดภาวะถดถอยในครั้งที่แล้ว หลายๆคนก็เกษียณหรือว่าย้ายไปทำงานภาคเอกชน เพราะฉะนั้นครั้งนี้หลายรัฐจึงขาดองค์ความรู้ในเชิงปฏิบัติการเพื่อจะฝ่าฟันวิกฤตการณ์นี้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ 5 บทเรียนสำคัญสำหรับผู้กำหนดนโยบายเกี่ยวกับเรื่องการจัดสรรงบประมาณเพื่อที่จะฝ่าฟันวิกฤตนะคะ บทเรียนแรกค่ะ ลงมือทำตั้งแต่เนิ่นๆ ทำบ่อยๆ ในเรื่องที่สำคัญและจำเป็น เมื่อปีคศ 2007 เป็นปีแรกของภาวะถดถอยเศรษฐกิจครั้งที่แล้ว ผู้บริหารเขตหลายคนไม่เชื่อว่าจะเกิดการล่มสลายของธุรกิจ แล้วก็เรื่องของสิ่งก่อสร้างและก็ที่อยู่อาศัยนะคะ ทำให้พวกเขายังจัดสรรงบประมาณเหมือนเดิม แล้วก็คาดว่าจะได้รับงบประมาณแบบเดิม พร้อมยังเพิ่มค่าจ้างให้กับคุณครูด้วย คาดหวังกันอย่างเต็มที่ว่ารายได้ของรัฐจะเป็นไปตามปกติ เมื่อมีการตัดเงินงบประมาณจากการจัดสรรสำหรับการศึกษา พวกเขาก็ได้รับผลกระทบอย่างมากค่ะ มาร์กาเรตเต้ โรซา ศาสตราจารย์ทางด้านการเงินของโรงเรียนแห่งมหาวิทยาลัยจอร์จทาวน์ได้กล่าวว่าเมื่อรัฐสภาตัดงบประมาณเขตพื้นที่หลายอย่างต้องพิจารณาเรื่องสำคัญที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับวิชาการของนักเรียนนะคะ แล้วก็การใช้งบประมาณไปกับโปรแกรมหรือโครงการที่มีประสิทธิภาพสูงสุด อันนี้ต้องรักษาไว้ค่ะ แต่โปรแกรมที่อาจจะเป็นข้อเพิ่มเติมหรือว่ายังไม่มีประสิทธิภาพต้องรีบตัดทิ้งไป ที่สำคัญควรจะสร้างอนาคตภาพหรือว่าเหตุการณ์ต่างๆจำลองไว้นะคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบไหนบ้าง และควรเข้าไปเจรจากับผู้นำสหภาพครูหรือว่า ตัวแทนครูว่าเป็นไปได้ยังไงในการที่จะผ่อนปรนหรือว่าเลิกจ้าง เพราะว่าการมาจัดการหรือว่ามาเลิกจ้างครูในนาทีสุดท้ายจะนำไปสู่ความเสียหายที่เกิดขึ้นรวมทั้งความขัดแย้งและคนที่จะได้รับผลกระทบก็คือเด็กๆ เงินช่วยเหลือฉุกเฉินของรัฐจะต้องส่งไปกับเขตหรือว่าโรงเรียนที่มีความต้องการมากที่สุด นี่คือบทเรียนแรกค่ะ บทเรียนที่2นะคะ จะต้องรู้จักจัดสรรงบประมาณให้ถูกจุด มีประสิทธิภาพ และอย่าใช้สูตรเดิมที่ล้าสมัย ในปีคริสตศักราช 2009 ประธานาธิบดีบารักโอบามาชนะการเลือกตั้ง ท่านได้ลงนามออกกฎหมายในการฟื้นฟูอเมริกาและการลงทุนใหม่มีการใช้งบประมาณกว่าพันล้านเหรียญให้กับรัฐต่างๆ เพื่อจะใช้จ่ายในการพัฒนางานของโรงเรียน รัฐบาลกลางก็ได้ชี้นำนะคะ แล้วก็เดินหน้าในการส่งงบประมาณไปยังเขตต่างๆ แมทธิว สไตเบิร์ก ศาสตราจารย์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยจอร์จเมสัน และเคนเนธ ชอว์ ศาสตราจารย์จากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียสเตท ได้ศึกษาผลกระทบเป็นงานวิชาการที่เกิดขึ้นจากภาวะถดถอยครั้งที่แล้วนะคะ แล้วก็กล่าวในทำนองเดียวกันเลยว่าสูตรที่เป็นสูตรการใช้เงินแบบนั้นเป็นความล้มเหลว เพราะสิ่งที่สำคัญเราจำเป็นต้องช่วยเหลือเขตที่มีความทุกข์ร้อนมากจากอัตราการตกงานสูง และก็เขตพื้นที่การศึกษาบางแห่งก็มีนักเรียนที่ยากจนกว่า มีความลำบากทางวิชาการมากกว่า นักเรียนเหล่านี้จะมีความยากลำบากมากๆ เมื่อมีการเลิกจ้างคุณครูจำนวนมากเพื่อที่จะไปช่วยในการเรียนการสอน เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะ หลังจากสถานการณ์ไวรัสโคโรนาสหรัฐอเมริกาเองก็ได้กำลังใช้สูตรที่ชื่อว่า The Title One Formula ซึ่งเป็นการจัดสรรงบประมาณจำนวน 13.5 พันล้านเหรียญที่จะส่งไปช่วยเหลือภายใต้โครงการที่ชื่อว่า CARES นะคะ รัฐบาลตั้งใจว่าจะช่วยจัดสรรไปเพื่อที่จะช่วยเหลือโรงเรียน แต่เขาบอกว่าสูตรที่คงที่แล้วก็ฟิกซ์ไปใช้กับทุกเขตพื้นที่เนี่ยเป็นความล้าสมัยแล้วอาจจะไม่เข้าถึงเขตที่กำลังได้รับผลกระทบหนักนะคะ สไตเบิร์กยังกล่าวได้ว่าการที่รัฐบาลการส่งเงินงบประมาณไปโดยไม่มีการไตร่ตรองว่ามีเขตใดบ้างที่มีความจำเป็นมากที่สุด สิ่งเหล่านี้ทำให้เกิดช่องว่างขนาดใหญ่ แล้วก็เงินงบประมาณเหล่านี้ไม่ได้ไปถึงเขตพื้นที่ที่ยากจนจริงๆ คือมีช่องว่างระหว่างเขตที่ยากจนและมั่งมีมากค่ะ อันนี้เป็น2บทเรียนนะคะ ที่เรามาเรียนรู้กันจากสหรัฐอเมริกา ในครั้งต่อไปเราจะมาเรียนอีก3บทเรียนค่ะ ว่าในการถดถอยทางเศรษฐกิจครั้งที่แล้วส่งผลกระทบอะไร และผู้กำหนดนโยบายควรที่จะดูแลเรื่องไหนเป็นสำคัญสำหรับวันนี้คงจะอัปเดตข่าวคราวกันแค่นี้นะคะ แล้วก็ถ้าสนใจติดตามก็อย่าลืมไปโหลด Podbean นะคะ แล้วก็ติดตามได้ในช่องทาง YouTube หรือ www.educathai.com ด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในอีก3บทเรียนข้างหน้านะคะ สวัสดีค่ะ